พระพุทธศาสนานะครับ เราไม่มาเพื่อใครนะครับ มาเพื่อพุทธศาสนานะครับ งั้นวันนี้เรามาเพื่อพระพุทธศาสนานะครับ เราจะไปหาพี่น้องของเรานะครับ พี่น้องของเราจะเข้ามาก็ไม่ให้เข้านะครับ เราต้องเอาพี่น้องเราเข้ามานะครับ
โอเค
เราเดินเร็วไปหน่อย
ทำไงดีใส่หู
ใจอยากถึงเร็วๆ
โอเค อันนี้ไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ใช่แล้ว พูดเลยพูดเลย
ค่ะ
ก็เรามาทำหน้าที่ของพระนะครับปกป้องพระพุทธศาสนาของเรานะครับ
ตอนนี้นะคะเป็นภาพ บรรยากาศบริเวณถนน
เชิญเลยครับเชิญเลยครับพร้อมแล้วเดินเลยครับ
ฝั่งตรงข้ามถนนคลองแอนที่เป็นถนนฝั่งเมืองแก้วมณีค่ะ
เราจะเดินไปข้างหน้านะครับเดินไปข้างหน้า
ขณะนี้ค่ะทางพระวัดพระธรรมกายค่ะ ก็
ช้าๆนะครับช้าๆ
กำลังที่จะเดิน ไปด้านหน้าที่มีทั้งตำรวจควบคุมฝูงชนแล้วก็ตำรวจ
มาเรื่อยๆครับเอาแผงมาด้วยก็ดีครับ เอาแผงตามมานะครับไม่เป็นไร
ทางทหารนะคะ ก็ มีพระภิกษุจำนวนหนึ่งค่ะ
เราไม่ชอบความรุนแรงนะครับ
ที่เดินมาก็หลายสิบรูปค่ะคาดว่าเกือบ
เรามารับพี่น้องของเรานะครับเรามารับชาวพุทธของเรานะครับ
หนึ่งร้อยรูปเลยทีเดียวค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โดยการเดินครั้งนี้ก็จะมีเป็นพระผู้นำนะคะที่เดินไปโดยอ้างว่า
เรามารับมาทำหน้าที่ชาวพุทธของเรา พระในพุทธศาสนาเราจะปกป้อง
โดยอ้างว่ามาทำหน้าที่ชาวพุทธนะคะ
พระพุทธศาสนาของเรานะครับ
ซึ่งพระทุกรูปค่ะก็จะ สวมแมสหรือผ้าปิดปากค่ะ
ครับเชิญเลยครับเรามาเพื่อปกป้องพุทธศาสนานะครับ เราไม่ชอบความรุนแรงนะครับ เราไม่ชอบความรุนแรง
ซึ่งพระก็อ้างว่าจะไม่ใช้ความรุนแรงนะคะ
ครับเราไม่ชอบความรุนแรงครับเราชาวพุทธด้วยกันนะครับ
ซึ่งนี่ก็เป็นบรรยากาศเวลานี้ค่ะ
เราชาวพุทธด้วยกันนะครับ
ตอนนี้เป็นการเผชิญหน้ากันนะคะระหว่างตำรวจควบคุมฝูงชนหลายร้อยนายค่ะ
เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับจะเดินไปเรื่อยๆ
นี่ค่ะ
เราเดินไปเรื่อยๆนะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ คุณผู้ชมคะตอนนี้ อยู่ในการ ประชุมเผชิญ
เราชาวพุทธด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เราทำหน้าที่ของพุทธศาสนานะครับ
โอ้ย
เราจะปกป้องพื้นที่ของเราวัดของเรานะครับ พี่น้องเราเดินเดินลัดไปเลยครับเดินลัดไปเลยครับ
ตอนนี้นะคะทางตรควบคุมฝูงชนก็เผชิญหน้ากับพระ พระวัดพระธรรมกายค่ะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศแถวฝั่งพระวัดพระธรรมกายค่ะที่พยายามที่จะเดินไปด้านหน้าติดถนนคลองหลวงนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นฝั่งตรควบคุมฝูงชนค่ะ การเจรจาตอนนี้ยังไม่เป็นผลนะคะว่าจะ เดินไปได้หรือไม่
เอาเราเดินลัดไปเลยครับลัดไปเลยครับ
ตอนนี้ค่ะทางพระบอกว่าจะเดินลัดไปนะคะก็ต้องคอยดูว่าทางลัดนี่จะเป็นทางไหนค่ะซึ่งต้องย้ำกันนะคะว่าถนนที่อยู่นี้ไม่ใช่ถนนเลียบคลองแอนค่ะแต่ว่าเป็นถนนฝั่งเมืองแก้วมณีของวัดพระธรรมกายที่อยู่โอ๊ยโอ๊ยที่ ที่อยู่ติดกับ ที่อยู่ติด กับประตูห้าฝั่งหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ของวัดพระธรรมกายนะคะ
เราทำหน้าที่ของเรานะครับทำหน้าที่ของเรา
จากการสังเกตนะคะก็จะเห็นนะคะว่าทางพระวัดพระธรรมกายวันนี้ที่ออกมาเคลื่อนไหวเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่นะคะก็จะใส่ผ้าปิดปากกันทุกรูปเลยค่ะส่วนด้านแถวด้านหลังค่ะก็จะมีลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายนะคะอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ
เปิดทางให้เขาเข้ามาสิครับ แล้วคุณมาปิดทำไม
คนจะมาทำบุญ นี่ขวางคนทำบุญได้ไง
ปิดทำไมครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะเดี๋ยวดิฉันขอขยับออกมานิดนึงค่ะไม่ได้แล้วค่ะ ค่ะพี่ดันให้หนูหน่อย โอ๊ย โอ๊ย อ๋อคุณพูด ช่วย ช่วยด้วยค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้ค่ะอยู่ ระหว่างการเผชิญหน้ากันนะคะระหว่าง ทางพระ ซึ่งดิฉันค่ะ ไหว ไหว
มาดันมา
พี่คะ พี่ ออกไม่ได้
หญิงเนี่ยไม่เห็นนะ
ดูหญิง โอ๊ย
ไปเลย ไปเลยพระไง
พี่
ไปก่อนไปก่อน
ออกไปไม่ได้ พี่คะ พี่หนู
น้องจะตายเหรอเนี่ยปล่อยดิ
พี่คะช่วยหนูด้วย พี่คะ ตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศ ของ วัดพระธรรมกายค่ะ
หยุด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 
มีคำสั่งนะคะว่าให้หยุดหยุด ช่วยก่อนค่ะพี่
เข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่คะ
พี่เดี๋ยวน้องน้องผม พี่ ตัดออกเอาไปก่อนเอาไปก่อนมาเลยไปล็อกไปเลย ไปก่อน
ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายขณะนี้นะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะ ก็ เป็นการ เผชิญหน้า กัน ของเจ้าหน้าที่ แล้วก็วัดพระธรรมกายนะคะ ค่อนข้างวุ่นวายเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้ มีเหตุการณ์หลายๆอย่างนะคะ ทางพระก็กำลังที่จะ ลงมาบริเวณคลองแอนนะคะทางเลียบคลองแอนค่ะ ซึ่งก็มี เจ้าหน้าที่นะคะ คอยสกัดเอาไว้อยู่ค่ะต้องบอกนะคะว่าตอนนี้สถานการณ์ เริ่มที่อาจจะ มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ เนี่ย ตอนนี้ทางตำรวจควบคุมฝูงชนค่ะได้วอไปที่ทาง หน่วยบังคับการนะคะ ขอเจ้าหน้าที่เพิ่มค่ะแล้วก็ขอให้กันเป็นแนวเอาไว้ตอนนี้ นี่นะคะ ก็เป็นเหตุการณ์ในเวลานี้ค่ะ ตอนนี้นิ่ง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 ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เหตุการณ์ นี้ค่ะ ด้านหลังค่ะก็ยังคงมีลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายส่วนตอนนี้ก็จะเป็นภาพเหตุการณ์ที่ พระภิกษุของวัดพระธรรมกายพยายามที่จะลงไป ฝั่งเลียบคลองแอนซึ่งตอนนี้ไม่มีน้ำค่ะ ตอนนี้เหมือนว่า จะการเผชิญหน้าจะเริ่มเบาลงเป่านกหวีดค่ะ
หยุดหยุดหยุดพอพอ
อันนี้คือคือยอมเหรอคะ
คืออย่างนี้ครับ ท่านมาเนี่ยมาต้องการให้มีเรื่องมาปะทะกันเพราะว่าท่านอยู่ในนั้นตำรวจจะไม่ได้ทำอะไรเพียงแต่ว่าท่านต้องการมาปะทะเพื่อจะเป็นภาพเป็นข่าว
ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับคือไม่ใช่พี่ ไม่ใช่คือพี่
ค่ะ
คือตอนนี้
โอเค
แนวแนวมันมีอยู่ครับ
โอเค ค่ะนี่นะคะเป็นคำชี้แจงจากทางตำรวจควบคุมฝูงชนค่ะว่าไม่ได้ต้องการเผชิญหน้านะคะถ้าทางพระภิกษุไม่ออกมาเนี่ยก็จะไม่มีการเผชิญหน้ากันแบบนี้ค่ะซึ่งตอนนี้ ก็ได้พยายามที่จะ
มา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 
คุยกันนะคะ ตอนนี้ดิฉันพยายามที่จะเดิน ไป นี่ค่ะ อุ้ยขอโทษค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะก็เป็นการเผชิญหน้ากันนะคะตอนนี้รู้สึกเหตุการณ์จะเบาลงกว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ที่ดิฉัน อยู่ ค่ะ อ่า
ใจเย็นครับหลวงพี่บอกใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพี่ ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตอนนี้เริ่มมีการที่จะพูดคุยกันเบาขึ้นนะคะโดยมีทั้งทางฝั่งเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางพระภิกษุวัดพระธรรมกายค่ะ
เอาเราหยุดแค่นั้นแหละหยุดแค่นั้นก่อน
ประกาศ ผ่านเสียงผ่านสายว่าให้ทุกฝ่ายใจเย็นลงค่ะซึ่งตอนนี้สถานการณ์ก็นิ่ง
หยุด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  หยุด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 ก่อนหยุดก่อน
อ่ะไปฟังเสียงค่ะ
หยุดแค่นั้นก่อน ไม่ต้องดันมาไม่ต้องดันออก อ่าหยุดหยุดทุกคนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน
ใคร
อ่าทุกคนหยุดก่อน
ตอนนี้ก็มีพระบาง รูปนะคะบาดเจ็บ
เอาว่าตอนนี้นะ เอาว่าเจอคนละครึ่งทาง
อ่า
ทั้งสองฝ่ายอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปไม่ต้องเข้า อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ เออนั่งเลยก็ได้
ตอนนี้คือ คือขอคนละครึ่งทางแค่นี้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ขอคนละครึ่งทางก่อน
ทำไมถึงไม่เข้าทำไมถึงพี่ถึงไม่เข้าไปอยู่ข้างในอะครับ
ขอเสียงหน่อยค่ะพี่โอ๊ต คือจะนั่งอยู่ตรงนี้ จะไม่ดันไปแล้วใช่ไหมคะหลวงพี่คะ
แต่เราขอคนเข้าวัดนั่นเอง เราขอคนเข้าวัดเท่านั้นเอง
อ๋อ โอ๊ย เริ่มอีกแล้วค่ะพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตระวังนะพี่โอ๊ต เริ่มแล้วค่ะ ตำรวจได้รับคำสั่งเหรอคะ ตอนนี้ทางตำรวจได้ รับคำสั่งให้เดินหน้านะคะซึ่ง ตอนนี้มีการเปิดผ้าปิด จมูก ของพระและลูกศิษย์บางส่วนค่ะ พี่ฟ้าฝากถ่ายภาพนิ่งหน่อยนะ ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะคะ เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ เมื่อสักครู่ค่ะต้องย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นี้เองที่มีทางตัวแทนพระค่ะบอกว่าขอยุติกันคนละครึ่งทางแต่เมื่อทางแต่ตอนนี้ค่ะก็ยังไม่ได้รับคำชี้แจงนะคะว่า ทางเจ้าหน้าที่จะ มีคำสั่งให้เดินหน้าจริงหรือไม่ก็ต้องรอคำยืนยันแต่สภาพตอนนี้ก็เห็นว่าเป็นการเผชิญหน้ากันอย่างชัดเจนระหว่างพระภิกษุวัดพระธรรมกายแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะซึ่งน่าเป็นห่วงเหมือนกันค่ะเพราะว่าในวงล้อมค่ะมีทั้งผู้หญิง คนชรา ค่ะ ตอนนี้เหตุการณ์ พี่ โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันถอยออกมาก่อนนะคะ ตอนนี้ค่ะเป็นการเผชิญหน้ากันพยายามที่จะลง ตอนนี้มีคน ตกลงไปในน้ำด้วยนะคะ ค่ะเป็นน่าจะเป็นลูกศิษย์วัดพระธรรมกายโอเค โอ้ย ฮะ ฮะ นี่นะคะ ก็ เป็นการ เชิญหน้าโดย ด้านหน้าค่ะ โอ้ย ก็ด้านหน้าก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อ่า ตอนนี้มีผู้ได้รับ โอ้ยผู้ได้รับ บาดเจ็บค่ะ พี่โอ๊ตอยู่ไหนวะเนี่ย พี่แบงค์โอ้ตอนนี้ค่ะตำรวจควบคุมฝูงชนค่ะก็ได้ เป่านกหวีดลงค่ะก็คาดว่าอาจจะ การเผชิญหน้ายังมีอยู่ค่ะ โอ้ พี่แบงค์พี่พี่โอ๊ตเป็นไงบ้างวะเนี่ยโอเคโอเค โอเคโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่คะเดี๋ยวหนูขอถอยหน่อยนะคะ นี่นะคะก็ เป็น เป็นบรรยากาศสดๆเวลานี้ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมายังไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงปักหลักอยู่ด้านหน้าริมถนนคลองหลวงส่วนพระแล้วก็ลูกศิษย์วัดพระธรรมกายค่ะก็ถักอันนี้คือย้อนกลับไปนะคะก็ยังอยู่ที่เต็นท์ฝั่งประตูห้าแล้วก็ประตูหกค่ะแต่เมื่อ เริ่มใกล้เวลาที่ทางเจ้าหน้าที่ทั้ง ดี เอส ไอ จะประชุมแผนกันเวลา เก้านาฬิกา ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ขึ้นนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมาค่ะที่ทำให้เหตุการณ์ได้เบาลง ก็เพราะว่า
เราเรามาเพื่อป้องกันพุทธศาสนาแล้วเราจะพูดด้วยกันนะครับเราจะไม่ทำร้ายกันนะครับ
มี เสียง
ให้เราให้อภัยกันนะครับ เพราะเราไม่ได้คิดจะให้ร้ายใครให้ทำร้ายใครอยู่แล้วนะครับ
นี่นะคะตอนนี้
ก็แค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้ก่อนหยุดก่อนแค่นี้ก่อน
นิ่งลงค่ะ ทางพระ ที่เป็น ทาง พระที่เป็นหัวหน้าเจรจานะคะ รูปไหนนะคะพี่ โอเค
ครับครับพอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะ
พอก่อนพอก่อน เราเราเงียบนะเราเงียบเราไม่พูดกันนะ
ไม่อยู่ละ
เราไม่ได้คิดอะไรหรอกเราอยากจะ เพื่อ
ตอนนี้นะคะ
เอาโยมของเราเข้ามา
ทางทั้งฝั่งทางพระภิกษุของวัดพระธรรมกาย
แต่เมื่อพวกเราเห็นว่า การทำหน้าที่ของเรา
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เริ่มที่
ได้แค่นี้ก็คงได้แค่นี้
จะ นิ่งลงนะคะหลังมีเสียงนกหวีดค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรา
ก็มีทั้งผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ถอยถอยนิดนึง ถอยนิดนึงครับถอยนิด
หลายคนทั้งสองฝ่ายเลยนะคะซึ่งตอนนี้สั่งถอยแล้วค่ะ
ถอยก่อนครับถอยก่อน
ตอนนี้นะคะก็ถอยถอยกันคนละก้าวค่ะ
ไม่เป็นไรนะ
โอเคดิฉันขออยู่ด้านนอกแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง
รองเท้ารองเท้าใครครับ
โอเค เอ่อ
พี่โชคพี่โชคไปไหนนะพี่โชค
ข้างหน้าผู้ชายข้างหน้า พาไม่มาไม่ทันไง
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
ตอนนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันขอพักก่อนนะคะตอนนี้ ตอนนี้เริ่มที่จะเบาลงแล้วค่ะเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าก็จะ Facebook Live ไปอีกทีนะคะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะทาง พี พี ที วี เอช ดี หรือว่าหลังจากนี้นะคะดิฉันก็รายการผ่านกลับไปค่ะซึ่งตอนนี้ทางพระ
เอานั่งเลยครับนั่งเลยครับ นั่งเลยครับนั่ง
ที่เป็นหัวหน้าหรือแกนนำพระค่ะก็ได้สั่งให้
เราเราพอแค่นี้นะครับนั่งตรงนี้เลยครับนั่งเลยครับ
พระนั่งลงตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นถนน
นั่งก่อนนั่งก่อนครับ
เป็นถนนฝั่งเมือง
เดี๋ยวเราพอแค่นี้นะครับพอแค่นี้นั่งก่อน
แก้วมณีค่ะ โอเคค่ะไปแล้วค่ะ
มือถือมือถือไม่ทราบใครเอาไปเจอบ้างครับมือถือครับเอาไปรับเลยครับ เอาเรานั่งเลยครับนั่งเลยครับนั่งนะ
อ๋อนั่งแล้วนะคะ
คงพอแค่นี้นะครับพอแค่นี้นะครับ
โอเค พอแล้วนะคะ
เพราะเราก็อยากปกป้อง